เที่ยวไปมาเก็บอันนี้แล้วก็ไม่เจ็บไม่นะ
หนีสิออกมาออกมา
ทุกคนเซนเซก็รีวิว
รีวิวอะไรจ๊ะ
จระเข้ ค่ะ
จระเข้จระเข้ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
ไม่รู้
Crocodile
ขอคอลา
Crocodile
หนูไม่เคยดูจระเข้เลย
ฮะ
หนูไม่เคยดูจระเข้เลย
ไม่เคยดูจระเข้เลยใช่ไหมเดี๋ยวแม่พาไปดูไหมตัวจริงอ่ะน่ากลัวมากเนี่ยมันเป็นสัตว์กินเนื้อนะเนี่ยฟันมันแหลมด้วยอ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ดู
หนูไม่อยากไปดูไดโนเสาร์นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะหนูไม่ชอบไดโนเสาร์
ไม่ชอบไดโนเสาร์เหรอ แต่แล้วไม่นี่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ มันเป็นจระเข้
หนูแต่หนูไม่ชอบในแต่หนูไม่ชอบในจระเข้นะ
อ๋อไม่ชอบจระเข้ใช่ไหมแล้วไดโนเสาร์ชอบไหม
ไดโนเสาร์
อืม
ไดโนเสาร์ชอบ
ชอบใช่ไหม อ่านี่เดี๋ยวจจระเข้เนี่ยมันอยู่ในสวนสัตว์อ่ะก็มีตามแม่น้ำอ่ะก็มีเนี่ยถ้าไปเจอนะอันตรายมากอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะ
เฮ้ยหามัน
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหางมันด้วย หางมันดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
สัตว์มันจระเข้มันเป็น แหมสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะลูก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ถ่านให้
อี
ถ่านมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
จ้า
ขอจับหน่อย
ปกติมันจะมีน็อตนะไม่มีน็อต
แม่
อืม
น่ากลัว
จ้าเนี่ยเดี๋ยวแม่ใส่ถ่านให้เนี่ย ใส่ถ่านสามก้อน อ่ะอีกก่อน นี่ เออมันเดินได้ด้วย ถูกใจมาเร็วมาเดินดูมัน
มามามาดูจระเข้ก่อน
มาเดินดูก่อนมาเดินดูก่อน มาเดินเดินตามมัน
เดี๋ยว จะมาก่อนแม่มาก่อนแม่พ่อไม่ถ่าย
มาเร็ว มาเร็ว มากอดแม่สิ เอามือลองจับดู อืม เดี๋ยวมันเดินน่ารักอ่ะ เนี่ยฟันมันแหลมแหลมเห็นไหม อ่า ลองจับไหม อ่ะถูกใจไปวิ่งตรงโน้น ถูกใจมายืนตรงนี้สิ เร็วเร็ววิ่งหนีจระเข้มาเร็ว นี่ถูกใจมาวิ่งตรงนี้สิมาตรงนี้มาวิ่งหนีจระเข้เนี่ย จระเข้เร็ว เร็วๆมันจะไปถึงแล้วถูกใจ ถึงแล้ว ถูกใจมาเล่นก่อน
ไม่ เที่ยวไม่มาเก็บอาทิตย์แล้วก็ไม่เก็บไม่รับ ไม่รักแล้ว หนูไม่ชอบ
อ่ะจับสักหน่อยสิ
ไม่จับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบอ่ะ
มันน่ากลัวไม่อยากอุ้ย
ทำไมหนูถึงไม่ชอบ
เอาไปทิ้ง
ทำไมอ่ะลูก
หนูไม่ชอบจระเข้
ไม่ชอบจระเข้เหรอ เอาไปทำไงดีเนี่ย แจกดีไหม
เอาไปแจกนักเรียนแม่เดี๋ยวนี้
<laughs> โอเค ได้ ถูกใจบอกว่าถูกใจไม่ชอบจระเข้ตัวนี้ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวครูนกเล็กเอามาแจกดีกว่าเนาะ
จับตรงหัว
เฮ้ย
จับตรงฟันมันดิ
เฮ้ย เฮ้ย
มันน่ารักออกลูก
เฮ้ย ยังไม่พ่อยังไม่ได้ร้องเลย